สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 14 ตุลาคม พระธรรม อิสยาห์บทที่ 43 44 และพระธรรม 1 เธสะโลนิกาบทที่ 2 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม อิสยาห์บทที่ 43 พระเจ้าสัญญาจะฟื้นฟูและพิทักษ์รักษา แต่บัดนี้ยาโคบเอ๋ย พระยาเวห์ผู้ทรงสร้างท่าน อิสราเอลเอ๋ย พระองค์ผู้ทรงปั้นท่านตรัสดังนี้ว่าอย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อเจ้าเป็นของเรา เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำเราจะอยู่กับเจ้า และเมื่อข้ามแม่น้ำมันจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าเดินผ่านไฟเจ้าจะไม่ถูกไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่เผาเจ้า เพราะเราคือพระยาเวห์เป็นพระเจ้าของเจ้า องค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล ผู้ช่วยให้รอดของเจ้า เราให้อียิปต์เป็นค่าไถ่ของเจ้า ให้คูชและเสบาเพื่อแลกกับเจ้า เพราะว่าเจ้ามีค่าในสายตาของเรา เจ้าได้รับเกียรติและเราเองรักเจ้า เราจึงให้คนเพื่อแลกกับเจ้า และให้ชนทั้งหลายเพื่อแลกกับชีวิตของเจ้า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า เราจะนำลูกหลานของเจ้ามาจากตะวันออก และเราจะรวบรวมเจ้ามาจากตะวันตก เราจะพูดกับทิศเหนือว่าจงคืนให้ และกับทิศใต้ว่าอย่ายึดไว้ จงนำบุตรชายของเรามาจากแดนไกล และบุตรสาวของเราจากปลายแผ่นดินโลก คือทุกคนที่ถูกขนานนามตามชื่อของเรา และผู้ที่เราสร้างเพื่อพระสิริของเรา คือผู้ที่เราปั้นและทำขึ้นมา จงนำประชาชนที่ตาบอดแต่ยังมีตาและหูหนวกแต่ยังมีหูออกมา ให้ประชาชาติทั้งหมดประชุมกัน ให้ประชาชาติทั้งหมดประชุมพร้อมกัน และให้ชนชาติทั้งหลายชุมนุมกัน มีใครในพวกเขาที่แจ้งสิ่งนี้ได้ และเล่าสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วให้เราฟังได้ ให้เขานำสักขีพยานของเขามาพิสูจน์ว่าเขาถูกต้อง และให้พวกเขาฟังและพูดว่าเป็นความจริง พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสักขีพยานของเรา และเป็นผู้รับใช้ของเราซึ่งเราเลือกไว้เพื่อเจ้าจะรู้จักและเชื่อถือเรา และเข้าใจว่าเราเป็นผู้นั้นแหละ ก่อนหน้าเราไม่มีเทพเจ้าใดถูกปั้นขึ้น และภายหลังเราก็จะไม่มี เรา เราเองคือยาเวห์และนอกจากเราไม่มีพระผู้ช่วยให้รอด เราแจ้งให้ทราบและช่วยให้รอด ทั้งประกาศให้รู้ไม่มีพระเจ้าอื่นในหมู่พวกเจ้า และพวกเจ้าเป็นสักขีพยานของเรา เราคือพระเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ ยิ่งกว่านั้นตั้งแต่นิรันดร์กาลเราเป็นผู้นั้น ไม่มีใครช่วยจากมือของเราได้ เราทำการใดใครจะเปลี่ยนแปลงได้ พระยาเวห์พระผู้ไถ่ของพวกท่าน องค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าเพื่อเห็นแก่เจ้า เราจะส่งไปยังบาบิโลน และเราจะนำพวกเขาทุกคนมาเป็นผู้ลี้ภัยเพื่อพวกเคลเดียมาในเรือที่เขาทั้งหลายเคยภูมิใจเราคือยาเวห์องค์บริสุทธิ์ของเจ้าเป็นผู้สร้างของอิสราเอลเป็นกษัตริย์ของพวกเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างทางในทะเลและทรงสร้างวิถีในน้ำที่มีอานุภาพอย่างยิ่งผู้ทรงนำรถรบและม้ากองทัพและนักรบออกมาเขาทั้งหลายนอนลงด้วยกันและลุกขึ้นไม่ได้พวกเขาสูญสิ้นไปและดับเหมือนไส้ตะเกียงพระองค์ตรัสดังนี้ว่าอย่าจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วนั้นอย่าพิเคราะห์ในเรื่องอดีตนี่แน่เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆบัดนี้มันงอกขึ้นมาเจ้าไม่เห็นหรือและเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้งสัตว์ในป่าทุ่งจะให้เกียรติเราคือหมาป่าและนกกระจอกเทศเพราะว่าเราให้น้ำในถิ่นทุรกันดารและให้แม่น้ำในที่แห้งแล้งเพื่อให้น้ำดื่มแก่ชนชาติผู้ที่เราเลือกสรรคือชนชาติที่เราปั้นเพื่อเราเองเพื่อเขาจะกล่าวคำสรรเสริญเราถึงกระนั้นก็ไม่ใช่เราที่เจ้าเรียกหาโอ้ยาโคบ คือเจ้าไม่ได้เหน็ดเหนื่อยเพื่อเราเลยโอ้อิสราเอล เจ้าไม่ได้นำแพะแกะเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวมาอย่างเราหรือให้เกียรติเราด้วยเครื่องบูชาของเจ้าเราไม่ได้ให้เจ้าแบกภาระเรื่องธัญบูชาหรือให้เจ้าเหน็ดเหนื่อยด้วยเรื่องกำยานเจ้าไม่ได้เอาเงินซื้อตะไคร้ให้เราหรือให้เราพอใจด้วยไขมันเครื่องบูชาของเจ้าแต่เจ้าได้ให้เราแบกภาระเรื่องบาปของเจ้าเจ้าให้เราเหน็ดเหนื่อยด้วยเรื่องความผิดของเจ้าเราเองคือผู้นั้นผู้ลบล้างการทรยศของเจ้าด้วยเห็นแก่เราเอง และเราไม่จดจำบาปของเจ้าจงฟื้นความจำให้เราให้พวกเรามาโต้แย้งกันเจ้าจงให้การเพื่อพิสูจน์ว่าเจ้าถูกบรรพบุรุษคนแรกของเจ้าทำบาปและคนกลางของเจ้าทรยศเราดังนั้นเราทำให้เจ้านายของสถานศักดิ์สิทธิ์เป็นมลทินเรามอบยาโคบ ให้ถูกทำลายถวายและมอบอิสราเอลให้แก่การถูกกล่าวหยาบช้าอิสยาห์บทที่ 44 พระเจ้าทรงอวยพรอิสราเอลแต่บัดนี้ยาโคบผู้รับใช้ของเราอิสราเอลผู้ที่เราเลือกสรรจงฟังเถิด พระยาเวห์ผู้ทรงสร้างเจ้าผู้ทรงปั้นเจ้าตั้งแต่ในครรภ์และจะทรงช่วยเจ้าตรัสดังนี้ว่าอย่ากลัวเลยยาโคบผู้รับใช้ของเราเยชูรูนผู้ที่เราเลือกสรรเพราะเราจะเทน้ำลงบนแผ่นดินที่กระหายและลำธารลงบนพื้นดินแห้งเราจะเทวิญญาณของเราบนเชื้อสายของเจ้าและเทพรของเราบนลูกหลานของเจ้า เขาทั้งหลายจะงอกขึ้นมาท่ามกลางต้นหญ้าเหมือนต้นหลิวข้างลำธารน้ำไหล คนนี้จะพูดว่าข้าเป็นของพระยาเวห์และอีกคนหนึ่งจะเรียกชื่อตนด้วยนามของยาโคบและอีกคนหนึ่งจะเขียนบนมือของเขาว่าเป็นของพระยาเวห์ และขนานนามด้วยนามของอิสราเอลพระยาเวห์พระมหากษัตริย์ของอิสราเอลพระผู้ไถ่ของเขาพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าเราเป็นเบื้องต้นและเราเป็นเบื้องปลายนอกจากเราแล้วไม่มีพระเจ้าไม่มีใครเหมือนเราจงให้เขาป่าวร้องให้เขาแจ้งให้ทราบและให้เขาลำดับเรื่องให้เราตั้งแต่เราสถาปนาประชาชนโบราณและให้เขาแจ้งแก่พวกเขาถึงสิ่งที่จะมาและสิ่งซึ่งจะเกิดขึ้นนั้นอย่ากลัวเลยและอย่าหวาดหวั่น เราเล่าให้เจ้าฟังตั้งแต่ดึกดำบรรพ์และแจ้งให้ทราบแล้วไม่ใช่หรือและเจ้าทั้งหลายเป็นสักขีพยานของเรามีพระอื่นอีกหรือมีพระเจ้าอื่นอีกนอกจากเราหรือไม่มีพระสีดาอื่นเราไม่เคยรู้จักเลยความโง่เขลาของการไหว้รูปเคารพ พวกปั้นรูปเคารพล้วนเป็นความว่างเปล่าและสิ่งที่พวกเขา ชื่นชอบนั้นไม่เป็นผลกำไรบรรดาสักขีพยานของเขานั้นก็ไม่อาจเห็นและไม่อาจจะรู้เพื่อพวกเขาจะได้อับอายใครปั้นพระหรือหล่อรูปเคารพที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรดูสิทุกคนที่เป็นพวกเดียวกับเขาจะต้องอับอายและช่างฝีมือนั้นก็เป็นเพียงมนุษย์จงให้เขาทุกคนชุมนุมกันให้เขายืนขึ้นให้เขาสยดสยองและให้เขาอับอายด้วยกันช่างเหล็กทำงานอยู่เหนือก้อนถ่านด้วยเครื่องมือและขึ้นรูปด้วยค้อนและทำด้วยแขนที่มีกำลังของเขา เขาหิวและกำลังของเขาหมดลงเขาไม่ได้ดื่มน้ำเลยและเขาอ่อนเปลี้ยช่างไม้ขึงเชือกวัดวาดโครงด้วยดินสอและเขาแต่งมันด้วยสิ่วและวาดโครงด้วยวงเวียนและทำให้มันเหมือนรูปคนตามความงามของมนุษย์เพื่อให้มันอยู่ในเรือนเขาตัดต้นสนสีดามาให้กับตนเองเขาเลือกต้นสนฉัตรหรือต้นโอ๊กเขาปลูกมันไว้อย่างแข็งแรงท่ามกลางต้นไม้ในป่าเขาปลูกต้นเทพทาโรและฝนทำให้มันเติบโตแล้วมันก็กลายเป็นเชื้อเพลิงของคนและเขาเอามันมาส่วนหนึ่งและใช้มันอุ่นตัวเขาก่อไฟและปิ้งขนมปังเขาเอามันมาทำรูปพระรูปหนึ่งและนมัสการมันด้วยเขาทำเป็นรูปเคารพและกราบรูปนั้นครึ่งหนึ่งของไม้นั้นเขาเผาในกองไฟ บนครึ่งนี้เขาย่างและกินเนื้อย่างจนอิ่มและเขาก็อบอุ่นด้วยและพูดว่าข้าอุ่นจังข้าเห็นเปลวไฟแล้วและไม้ที่เหลือนั้นเขาทำเป็นรูปพระรูปหนึ่งเป็นรูปคือเป็นรูปเคารพของเขาเขากราบลงต่อรูปนั้นและนมัสการมันและอธิษฐานต่อรูปนั้นและกล่าวว่าขอทรงช่วยข้าพระองค์เพราะพระองค์เป็นพระของข้าพระองค์เขาทั้งหลายไม่รู้และไม่เข้าใจเพราะตาของเขาถูกปิดเขาจึงไม่เห็นอะไรและใจของเขาก็ถูกปิดเขาจึงไม่เข้าใจไม่มีใครกลับมาคิดเลยและไม่มีความรู้หรือวิจารณญาณที่จะพูดว่าข้าเผาครึ่งหนึ่งของมันในกองไฟ และข้าก็เอาถ่านของมันมาปิ้งขนมปังและข้าย่างเนื้อกินแล้วควรที่ข้าจะทำส่วนที่เหลือให้เป็นสิ่งน่าเกลียดน่าชังและควรที่ข้าจะกราบลงต่อท่อนไม้จากต้นนั้นหรือเขากินขี้เถ้าไอก็หลอกลวงนำเขาให้หลงเขาช่วยกู้ตัวเขาเองไม่ได้และไม่สามารถพูดว่ามีการล่อลวงอยู่ในมือขวาของข้าไม่ใช่หรือ อิสราเอลไม่ถูกลืมจงจำสิ่งเหล่านี้ไว้โอ้ยาโคบเอ๋ยเพราะเจ้าเป็นผู้รับใช้ของเราโอ้อิสราเอลเราได้ปั้นเจ้าเจ้าเป็นผู้รับใช้ของเราอิสราเอลเอ๋ยเราจะไม่ลืมเจ้าเราได้ลบล้างการทรยศของเจ้าเสียเหมือนเมฆและลบล้างบาปของเจ้าเหมือนหมอกจงกลับมาหาเราเพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้วโอ้ฟ้าสวรรค์เอ๋ยจงร้องเพลงเพราะพระยาเวห์ทรงทำการนี้ห้วงลึกของแผ่นดินโลกเอ๋ยจงโห่ร้องภูเขาเอ๋ยจงร้องเป็นเพลงออกมาป่าไม้และต้นไม้ทุกต้นในนั้นด้วยเพราะว่าพระยาเวห์ทรงไถ่ยาโคบและจะทรงได้รับเกียรติในอิสราเอลพระยาเวห์ผู้ไถ่ของเจ้าผู้ปั้นเจ้าตั้งแต่ในครรภ์ตรัสดังนี้ว่าเราคือยาเวห์ผู้ทรงสร้างทุกสิ่งผู้ขึงฟ้าสวรรค์แต่ลำพังผู้กางแผ่นดินโลกด้วยตัวเองผู้ทำให้ลางของคนโกหกไม่ขลัง และทำให้คนทำนายบ้าๆบอๆผู้หันคนฉลาดให้กลับหลังและทำให้ความรู้ของเขาโง่เขลาไป ผู้รับรองถ้อยคำของผู้รับใช้ของพระองค์และให้แผนงานของทูตของพระองค์สำเร็จผล ผู้กล่าวถึงเยรูซาเล็มว่าจะมีคนอาศัยอยู่และถึงเมืองต่างๆของยูดาห์ว่าจะถูกสร้างขึ้นใหม่ และเราจะยกสิ่งปรักหักพังของมันขึ้นผู้กล่าวกับสิ่งที่ลึกว่าจงแห้งเสียและเราจะให้แม่น้ำทั้งหลายของเจ้าแห้งไปผู้กล่าวถึงไซรัสว่าเขาเป็นผู้เลี้ยงแกะของเราและเราจะทำให้ความมุ่งหมายทุกอย่างของเราสำเร็จด้วยการกล่าวถึงเยรูซาเล็มว่าจะถูกสร้างขึ้นใหม่ และกล่าวถึงพระวิหารว่าจะได้รับการวางรากฐานพันธสัญญาใหม่1เธสะโลนิกาบทที่2เปาโลรับใช้ที่เทสะโลนิกาพี่น้องเอ๋ยท่านเองก็ทราบว่าการที่เรามาหาท่านไม่ได้ไร้ประโยชน์แต่หลังจากที่พวกท่านได้รับทรมานและการสบประมาทที่เมืองฟิลิปปีแล้วตามที่ท่านทราบคือพระเจ้าให้พวกเรามีความกล้าในการพูดกับท่านเรื่องข่าวประเสริฐ ของพระเจ้าทั้งๆที่มีการต่อต้านมากด้วยว่าสิ่งที่พวกเรา บอกเล่าให้ท่านเชื่อไม่ได้เกิดจากการโกหกหรือการจูงใจที่ไม่บริสุทธิ์หรือเป็นเพราะเราพยายามใช้เล่ห์กลกับท่านแต่พระเจ้าเห็นดีกับพวกเราแล้วที่ไว้ใจเราในเรื่องข่าวประเสริฐและเราก็ประกาศไม่ใช่เพื่อให้เป็นที่พอใจของมนุษย์แต่ให้เป็นที่พอใจของพระเจ้าผู้ทดสอบจิตใจของเราท่านก็ทราบว่าพวกเราไม่เคยพูดยกยอท่านหรือเสแสร้งทำราวกับว่าจะปกปิดความโลภพระเจ้าเป็นพยานของเราได้พวกเราไม่ได้แสวงหาการเยินยอจากมนุษย์ไม่ว่าจะจากท่านหรือจากใครอื่นอีกในฐานะที่พวกเราเป็นอัครทูตของพระคริสต์เราจะร้องขอจากท่านก็ได้ แต่พวกเรามีใจอ่อนโยนในหมู่ท่านเช่นเดียวกับมารดาที่เลี้ยงดูบุตรของตนพวกเรารักท่านมากจึงมีความยินดียิ่งนักในการแบ่งปันทั้งข่าวประเสริฐของพระเจ้ารวมถึงชีวิตของเราด้วยเพราะท่านทั้งหลายเป็นที่รักยิ่งของเราแล้วพี่น้องทั้งหลายท่านจงจำได้ถึงการทำงานอย่างตรากตรำของเราด้วยความยากลำบากทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเป็นภาระให้กับผู้ใดในหมู่ท่านขณะที่พวกเราประกาศข่าวประเสริฐจากพระเจ้าให้ท่านฟังท่านทั้งหลายเป็นพยานฝ่ายเราและพระเจ้าก็เป็นพยานด้วยว่าพวกเราประพฤติต่อท่านที่เชื่อในพระเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์และด้วยความชอบธรรมและปราศจากข้อตำหนิใดท่านก็ทราบว่าพวกเราปฏิบัติต่อท่านทุกคน เช่นบิดากระทำต่อบุตรของตนคือให้กำลังใจปลอบโยนและสนับสนุนเพื่อท่านจะได้ดำเนินชีวิตให้สมกับที่พระเจ้าได้เรียกท่านเข้าสู่อาณาจักรและพระบารมีของพระองค์ด้วยเหตุนี้พวกเราจึงขอบคุณพระเจ้าเสมอว่าเวลาท่านได้รับคำประกาศของพระเจ้าจากพวกเราท่านไม่ได้รับไว้อย่างที่เป็นคำกล่าวของมนุษย์แต่รับไว้ตามความเป็นจริงคือเป็นคำกล่าวของพระเจ้าซึ่งปฏิบัติงานอยู่ในตัวท่านที่เชื่อพี่น้องทั้งหลายท่านปฏิบัติตามคริสตจักรทั้งปวงของพระเจ้าในแคว้นยูเดียซึ่งอยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะว่าท่านทนทุกข์ทรมานจากชนชาติของท่านเองเช่นเดียวกับที่คริสตจักรเหล่านั้นทนทุกข์จากชาวยิวชาวยิวนั้นได้ฆ่าทั้งพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าและบรรดาผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าและได้ขับไล่พวกเราเขาเหล่านั้นไม่เป็นที่พอใจของพระเจ้าอีกทั้งเป็นปฏิปักษ์ต่อคนทั้งปวงด้วยขอห้ามพวกเราไม่ให้พูดเรื่องที่จะทำให้บรรดาคนนอกได้รับชีวิตรอดพ้นผลก็คือพวกเขาสะสมบาปไว้จนท่วมตัวและในที่สุดการลงโทษจากพระเจ้าก็ได้ลง มาสู่พวกเขาทิโมธีนำข่าวดีมาบอกพี่น้องทั้งหลายแต่เมื่อครั้งที่เราถูกพรากจากท่านเพียงกายไปชั่วขณะหนึ่งแต่ไม่ได้พรากทางใจพวกเรายิ่งอยากจะเห็นหน้าท่านเหลือเกินด้วยว่าพวกเราต้องการจะมาหาท่านยิ่งตัวข้าพเจ้าเองเปาโลก็ได้พยายามครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ซาตานขัดขวางไว้แล้วอะไรคือความหวังความยินดีหรือมงกุฎแห่งความมีชัยของเราที่เราจะภูมิใจไม่ใช่ท่านหรอกหรือที่อยู่เบื้องหน้าพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเวลาพระองค์มาปรากฏด้วยว่าท่านคือความภูมิใจและความยินดีของเราจบการอ่านประจำวันที่14ตุลาคมพระเจ้าอวยพรครับ